โอ้โห เกินเบอร์ไปแล้ว เดือนที่แล้วยังบอกว่าเดินไม่ได้อยู่เลยนี่ <laughs> เฮ้ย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 ใจเย็น โอ้ แล้วบอกว่าเดินไม่ได้ ใครบอกเดินไม่ได้ ดูสิ ฮะ ฮะหมาครับ นี่หมามันเลียนแบบแม่ แม่หมามันเลียนแบบแม่ดูดิ <laughs> หมามันเลียนแบบแม่อะ <laughs> โอ้ นี่ให้ลูกชาย service ไหน เอาแม่เอาขาขึ้นแล้วเอาตูดเข้า เยี่ยมไปเลย นี่ แม้เดือนที่แล้วเดินไม่ได้อยู่เลยนะจ๊ะ นี่คือการทริปกายภาพบำบัดนะครับ คือว่าเป๋าไปกายภาพบำบัดอะครั้งหนึ่งอะพันพันกว่าใช่ป่ะ แล้วแบบมันไม่ได้ดีขึ้นอะเพื่อนๆ และนี่คือการแก้ปัญหาของเป๋าก็คือว่า สวัสดีครับ เข้ากล้องเลยครับ เราแก้ปัญหาด้วยการ เป็นไงจ้าขาเจ็บเหรอ เราแก้ปัญหาด้วยการกายภาพบำบัดโดยการออกทริปทัวร์นะครับ แม่ก็มีกำลังใจในการเดินนะครับ ไงลูก นี่นะครับ เราได้ทั้งแบบว่าได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งกินแล้วก็สุขภาพแม่ก็ดีขึ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกายภาพบำบัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยการออกทัวร์ครับ